สวัสดีครับนักเรียนโรงเรียนวัดศรีเมืองต่อไปเป็นการอธิบายใบงานในรายวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้ เราจะมาเรียนรู้ กันต่อในส่วนของ การ ออกแบบกระบวนการการทำงานแบบ ทำซ้ำ เราจะมาเริ่มกันหน้าที่ 16 นะครับ จากเดิมที่เราพูดถึงในส่วนของการทำงานวนซ้ำนั้น ในส่วนที่ 2 การปูกระเบื้อง บนพื้นที่ว่าง ถ้าต้องการปูกระเบื้องในพื้นที่ว่างสีที่เรียงกันคือแดงนะครับ จากที่มองแดงน้ำเงิน เหลืองเขียว แล้วต่อด้วยแดงน้ำเงินเหลืองเขียว จากสิ่งที่เกิดขึ้นครับ และต้องการปูกระเบื้องไปเรื่อยๆ จน จำนวนได้ครบ 15 แผ่น อยากทราบว่าแผ่นที่ 15 จะเป็นกระเบื้องสีอะไร คำสั่งที่ได้มาเราก็มองเห็นแล้ว ลองนับดูก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 อ้าว มี 12 แล้วจะทำยังไง คาดเดาได้อย่างไร คราวนี้เราก็ลองมา หาวิธีแก้ การแก้ปัญหาโดยการพิจารณาปัญหาอย่างละเอียด หาวิธีความสัมพันธ์ต่างๆ โดยการเรียงข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้ ในการแก้ไขตาม กฎเกณฑ์ของการแก้ไขปัญหาจะมี การปูกระเบื้อง เราสามารถเขียนรูปแบบของกระเบื้องแต่ละสีให้คำนวณแทนด้วยตัวเลข สีแดงให้แทนหมายเลข 1 สีน้ำเงิน 2 สีเหลือง 3 สีเขียว 4 เมื่อพิจารณาต่อไป การปูกระเบื้องจะคล้ายกับลักษณะ 1 2 3 4 1 2 3 4 โดยทำการวนซ้ำไปเรื่อยจนกว่าจะครบ เลข 15 และจะพบว่าการนับว่าเลข 15 นั้นจะตรงกับหมายเลข อะไรครับ ลองนับนะ 1 2 3 4 4 และ 1 2 3 4 8 และ 1 2 3 4 12 และ 1 2 3 เท่าไหร่แล้วครับ 13 14 และ 15 ตรงกับหมายเลข 3 นั่นเอง เท่ากับว่า จะได้สีอะไรครับ สีเหลือง วิธีการแก้ไขมีลักษณะประมาณนี้ ต่อไปตัวอย่างที่ 3 อันนี้จะอยู่ในใบงานของพวกเราด้วยนะครับคุณครูก็จะอธิบายตรงนี้เลยนะ จะไม่เข้าสู่ในใบงาน ผึ้งเก็บน้ำหวาน เราต้องเขียนโปรแกรมส่งคำสั่งงานให้ผึ้งเดินไปเก็บน้ำหวาน ดังภาพที่ 1.5 และเขียนคำสั่งได้อย่างไร พิจารณาจากปัญหาของผึ้งจะพบว่า น้ำหวานอยู่ที่ดอกไม้จำนวน2ตำแหน่ง แต่ละตำแหน่งจะมีน้ำหวานเก็บ2ครั้ง โดยเขียนขั้นตอนหรือการทำงานทางคอมพิวเตอร์เรียกได้ว่าอัลกอริทึม อันดับแรกเดี๋ยวเราซูมก่อน ซูมเข้าไปดูว่า เด็กๆจะเห็นไหม เด็กก็จะเห็นผึ้งนะ ตัวผึ้ง แล้วก็ การต้องเดิน จากช่องหนึ่งก็ไปอีกช่องหนึ่งก็นับเป็น1ครั้ง โดยการเก็บน้ำหวานเท่าไหร่ เก็บเกสรดอกไม้ เท่าไหร่คะ 2 นั่นเอง แล้วก็เดินไปอีก1ครั้ง เดินไปอีก1ช่อง แล้วก็เก็บน้ำหวานอีก2ครั้ง เราจะได้เขียนผังรูปแบบการทำงานในการกระดาษก็คือเริ่มต้น แล้วตามด้วย 1 ไปข้างหน้า 1 ไปข้างหน้า เดินและเพิ่งเดินนะ 2 เก็บน้ำหวาน เริ่มเก็บครั้งที่1 3 เก็บน้ำหวาน เริ่มเก็บครั้งที่2 เก็บครบเสร็จแล้ว ตอนนี้ ผึ้งก็อยู่ที่เดิม ยังไม่ได้เดินไปต่อ เราก็ต้องทำการอะไรคะ ไปเก็บอีก เราก็เห็นน้ำผึ้งอยู่ในแมป เราก็ทำการ เดินไปข้างหน้า และทำการเก็บน้ำผึ้งครั้งที่1 และเก็บน้ำผึ้งครั้งที่2 สุดท้ายเก็บน้ำผึ้งทั้ง2ตำแหน่ง2ครั้งครบหมดแล้ว ทำการ จบการทำงาน จากที่นักเรียนเห็นสิ่งเล็กๆ ถ้าในปัจจุบันถ้า มีโอกาส หรือ ได้กลับมาเรียนที่โรงเรียนเมื่อไหร่ แล้วได้ใช้ห้องคอมพิวเตอร์เมื่อไหร่ คุณครูก็จะพาพวกเราเข้าไป เรียนรู้ ในเว็บไซต์ของ code.org จะเป็นลักษณะของการ ทำกิจกรรมผ่านเว็บไซต์ เพื่อที่ให้พวกเราได้เรียนรู้รูปแบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ในลักษณะของอัลกอริทึม ได้ดียิ่งขึ้น ต่อไป อันนี้ส่วนที่2ของใบงาน จากอัลกอริทึมของปัญหานี้ สามารถเขียนอัลกอริทึมใหม่ได้ในการวนซ้ำได้และเขียนโปรแกรมแบบ บล็อก คำสั่งได้ดังนี้ คราวนี้ เมื่อกี้คือ1เว็บไซต์ที่พวกเราทำ และส่วนอันนี้คือบล็อกคำสั่ง จะเป็นในลักษณะของโปรแกรม Scratch ที่เอาไว้สำหรับสั่งงาน พวกแผงวงจรหรือระบบ สั่งงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ สามารถสั่งหุ่นยนต์ สั่ง รถวัตถุกู้ระเบิด จะใช้คำสั่งเบื้องต้นตัวนี้ทั้งหมด จากเดิมนะครับ เราจะได้ลักษณะนี้ เริ่มต้น ทำซ้ำ2ครั้ง ทำอะไรซ้ำ2ครั้ง ย้อนกลับไปดูหน้าเมื่อกี้ ทำซ้ำ2ครั้งก็คือ รวบทั้งหมดเลย หนึ่งชุดเนี้ย1 2 3 4 5 6เป็น1ชุด1 2 3เท่ากับ1ชุด4 5 6เท่ากับ1ชุด เท่ากับว่าเวลาเราทำงานเนี่ย เราก็ใช้คำสั่งนี้ ที่จะบอกว่าทำซ้ำ2ครั้งทำอะไร2ครั้ง ไปเก็บน้ำหวาน แต่ต้องทำให้ครบนะไม่ใช่ทำไปเก็บไปข้างขอโทษ ต้องทำให้ครบนะครับถ้าจะไปเก็บข้างหน้าเดินหน้า1ครั้ง แล้วเดินหน้าครั้งที่2เลยไม่ใช่ต้องทำ 1.1 1.2 1.3 ให้ครบแล้วไปทำซ้ำครั้งที่2เอาใหม่นะครับ การทำซ้ำ2ครั้งจะไม่ได้ลักษณะที่ว่าไปข้างหน้า2ครั้งเก็บน้ำหวาน2ครั้งเก็บน้ำหวาน2ครั้งไม่ใช่การทำซ้ำ2ครั้งเริ่มจาก ครั้งที่1 1ทำ 1.1 ไปข้างหน้าทำ 1.2 เก็บน้ำหวานทำ 1.3 เก็บน้ำหวานและทำซ้ำครั้งที่2โอเคนะ สุดท้ายจบการทำงาน พอมาถึงในส่วนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อ เลือกใช้งานอันนี้เมื่อเลือกใช้งานก็จะเป็นลักษณะของคำว่าเริ่มต้น เมื่อเรียกใช้งาน ส่วนอันนี้ ทำซ้ำ2ครั้ง จะเป็นคำสั่งอันใดไม่ได้ก็คืออันนี้นะครับเป็นฟังก์ชันในการ รวบทั้งหมดเลย รวบอันไหนรวบนี่ไงครับ รวบตรงนี้ไว้ทำซ้ำ2ครั้งคำสั่งก็คือทำซ้ำ2ครั้งเริ่มครั้งที่1ไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานเก็บน้ำหวานแล้ววนลูปกลับมาครบหรือยังถ้ายังไม่ครบทำใหม่อีก1ครั้งครบครั้งที่2ไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานเก็บน้ำหวานเป็นอันเสร็จรูปแบบการทำงานแบบบล็อกนั่นเองบล็อกคำสั่ง คราวนี้ย้อนกลับมาในส่วนของ ใบงานของเรา จากที่เห็น อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ คุณครูมีรูปภาพให้คุณครูเกงอยู่นะครับว่ารูปภาพที่เรา ได้รับอาจจะมีปัญหาแต่ก็พยายาม ถ้าเด็กๆได้ดูวิดีโอก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่า เลข2ก็จะอยู่ตรงดอกไม้ข้างล่าง เนาะอันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าปริ้นออกมาแล้วเกิดปัญหา คุณครูไม่สามารถแก้ไขได้ตรงนี้ ในส่วนของคำสั่งนะครับคุณครูก็จะให้พวกเราเนี่ย ฝึกเขียนคัดลอกข้อความในชุดนี้ลงมาในส่วนของ ใบงานตรงนี้แค่นั้นเป็นอันเสร็จ ส่วนอันนี้ก็เช่นกัน เขียนอัลกอริทึมคำสั่งบล็อกนะครับชุดนี้ลงไปในช่องว่าง และคุณครู ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้ เด็กๆจะ ระบายสีตามที่คุณครูสอน คุณครูสอนอะไร นี่ไง เห็นไหม มีสีอะไรบ้าง สีส้ม สีชมพู สีเขียว มิ้นท์ ถ้าใคร ทำตามคำสั่ง หรือดูคลิปวิดีโอคุณครูก็จะสามารถระบายสีได้ตรงตามที่คุณครูกำหนดไว้ วันนี้ขอให้พวกเรา มีความสุขสนุกในการทำงาน คุณครูขออนุญาตจบอธิบายใบงานไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ